ถามสุดซอย
สมมุติคำถามถามเล่นๆเนาะวันหนึ่งสมมุติว่า คนใดคนหนึ่ง ทะเลาะกันอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วสมมุติว่าอ้ำกับเต้ยทะเลาะกัน หรืออ้ำทะเลาะกับเจมส์ แล้วเราต้องอยู่กันแค่สองคน จะเลือกใคร เจมส์เลือกใคร
เอ่อ อันนี้เราคุยกันแล้วเนาะว่าถ้าเกิดใครอีกคนหนึ่งไป คือเราก็ต้อง อย่างเงี้ย <laughs> คือ
ยังยังไม่ได้คุยกันแน่ชัดว่า
ใช่
ว่าจะแยกกันเลยหรือว่าจะจะถ้าสมมุติว่า
เพราะว่ามันมันมีแล้วเนาะ
เคยเคยเคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง
ที่ใช่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้ว
หรอ
ใช่ครับ
ใช่
ยังไงคะ
ก็ทะเลาะกัน
ทะเลาะกัน
เธอเลือกมาเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าทะเลาะเลือกครับแต่ว่าเหมือนแบบว่า
คือแบบ อยู่ห่างกันสักพักหนึ่งก่อน
ครับ
อ๋อไม่มีทะเลาะกันเออเออ
มัน ครับมันมันมันเกิดจากความไม่เข้าใจกันมันมาสะสมอะครับมันก็เครียดอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ทำงานมาหนักอยู่แล้วก็แบบ
อืม
มาเจอ
มาเจอเขาอย่างเงี้ย
อ
เขาทะเลาะ
เราก็เลยเครียืดไปใหญ่เลย
ม อืมแล้วตอนนั้นแล้วตอนคือถ้าแล้วถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเลยคือกลับมาอีกรอบนึงจะจะทำยังไงกันดี
ตอนนี้คือเราสัญญากันว่ากลับมาครั้งนี้ เราจะแบบว่าทำให้มันดีมากกว่าเดิมปรับปรุง เรื่องที่เราผิดพลาดไปแล้วก็ ใช้ชีวิตแบบให้มีความสุขมากกว่าเดิมเงี้ยครับแล้วก็วางแผนอนาคตไว้
ค่ะ ค่ะ
ใช่คืออะไรหนักนิดเบาหน่อยเราก็ให้อภัยกัน
อืม
คือเหมือนเราไม่ชอบอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ทำ
อืม
เขาไม่ชอบอะไรเราก็จะไม่ทำใช่ครับ
อืม แล้วถ้ามีคนอื่นอีกคนนึงยอมกันไหม สมมุติอ้ำไปชอบอีกคนหรือเต้ยไปชอบอีกคนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
คุยกันเรียบร้อย
คือเรา
คุยแล้วครับ
แล้ว
สัญญาแล้ว
พอแค่นี้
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 พอแล้ว
<chuckles> ครับ
ใช่
แน่นห้องแล้ว
<chuckles>
<laughs> ดูแลครอบครัวมีแผนว่าจะทำมาหากินอะไรกันเห็นบอกว่ามาทำอะไรร่วมกันยังไงนะคะ
อ่าวางแผนอนาคตคือผมทำงานหลักอยู่โรงพยาบาลเอกชน
ค่ะ
ก็คือให้เขาไป เปิดวงแดนเซอร์ที่จังหวัดจันทร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นตั้งชื่อเราเป็น แดนเซอร์ธนวัฒน์แดนจันทบุรีอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็คือเขาก็มีความสามารถจัดดอกไม้ได้ด้วยอีกคนก็มีความสามารถแต่งหน้าเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวได้
ค่ะ
ก็คือเอามารวมกันเปิดเป็นแบบ
ครบวงจรเลย
ใช่ครับ
อืมก็คือรับงาน
ครบวงจร ใช่ครับ
มีแต่งหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ใช่ครับ
รับงานอะไร organizer ไหมจัดงาน
ใช่ครับประมาณนั้น
ครับผม
จัดงานด้วยมีวงด้วยมีแดนเซอร์ด้วย
ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วติดต่อยังไงอะถ้าอยากติดต่อสามคน
ก็ติดต่อ
ทางเฟซบุ๊กอะครับ
ทางเฟซ
Facebook
แล้ว
บุ๊กได้เลยแล้วก็
ติดต่อเข้าไปได้เลย
ครับผม
ใช่ครับ
ชื่อธนวัฒน์แดนจันทบุรีนะครับ หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง สอง ครับ
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จไปอย่างที่ต้องการกันนะ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณทั้งสาม
ขอบคุณ
ครับ
ท่านนะคะ <laughs>
ครั บ
ในสิ่งที่รายการนำเสนอในวันนี้เราไม่ได้ส่งเสริมสนับสนุนหรือห้ามใดๆ เราแค่นำเสนอให้เห็นว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน สิ่งหนึ่งที่ทางรายการหวังใจว่าทุกๆท่านที่ได้ชมในวันนี้ก็คงจะเปิดใจแล้วก็ต้อนรับกับเรื่องใหม่ๆกับน้องทั้งสามคน ซึ่งเชื่อว่าถ้าเขายึดมั่นในการเป็นคนดีของสังคม เออคิดว่าสังคมก็น่าจะอ้าแขนรับในเรื่องแบบนี้กับทั้งสามคนได้นี้นะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สี่ทุ่มยี่สิบนาที วันนี้เราสี่คนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ